มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวบ้านเผยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าขนผักไปขายตลาดอื่นค่ะ หลังถูกสั่งปิด 14 วัน เหตุคลัสเตอร์โควิด คำสั่งปิดพื้นที่ตลาดเมืองเชียงใหม่แล้วก็ตลาดสทเก้าตำบลช้างม้อยอำเภอเมืองเชียงใหม่เป็นระยะเวลา 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 22 ตุลาคมนะคะ เพื่อที่จะควบคุมการแพร่ของโควิด -19 หลังพบการแพร่เชื้อเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ค่ะ มีผู้ป่วยติดสะสมนะคะ 478 คน ทำให้มีพ่อค้าแม่ค้ามากกว่า 10 ราย พากันนำพืชผักไปเปิดแผงขายกันที่บริเวณลานภายในร้านชุมแพหมูกระทะ ที่ปิดให้บริการไปแล้วบนถนนอัสดาธร ตำบลช้างม้อย อำเภอเมืองเชียงใหม่ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา ในขณะที่ประชาชนทราบข่าวต่างพากันไปซื้อพืชผักจำนวนมากนะคะ โดยการเปลี่ยนสถานที่ค้าขายของกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าตลาดเมืองใหม่ สร้างความกังวลใจให้กับประชาชนที่ทราบข่าวนะคะ เพราะเกรงว่าจะนำโควิด -19 แพร่ระบาดเป็นวงกว้างค่ะ อย่างไรก็ตามพบว่าพ่อค้าแม่ค้าต่างเก็บแผงกลับบ้าน ไม่ออกมาค้าขายกันคึกคักเหมือนเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยแม่ค้าบอกว่าต้องปฏิบัติตามคำสั่งของจังหวัดค่ะ ด้านนายอัศนีนะคะนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ย้ำว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนต้องกักตัว 14 วัน แม้ว่าผลตรวจจะเป็นลบก็ตาม ส่วนที่มีพ่อค้าแม่ค้าไปขายตลาดตามจุดต่างๆ ทางเทศบาลนครเชียงใหม่จะร่วมกับฝ่ายปกครอง ออกตรวจสอบตามจุดต่างๆ ที่ได้รับแจ้งนะคะ พร้อมประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือจากพ่อค้าแม่ค้า ให้เห็นแก่ส่วนรวมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ